นะ
ครับ
โอเค
ก็ขอให้ โจอี้ ไอสัตว์แล้วเรียกผมขึ้นมาต่อหน้าพี่หม่ำต่อหน้าพี่ตักเนี่ย
ทำไมอ่ะ
พูดไม่ได้ประมา
ประมา
เออ
เนี่ยกูก็ไม่อยากขึ้นมาขัด
โจอี้โชคดีร่ำรวย คิดอะไรสมความปรารถนาเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ใช่ เห็นไหมมีคนบ้าตามคนนี้แหละ
อะไรอ่ะ
แล้วขอขอบคุณพี่หม่ำนะครับ
ขอบคุณเรื่องเขาเรื่องอะไรอ่ะ
ให้เกียรติมางานไอ้ดำไง
ไอ้ไอ้ดำไหน
มันว่าอะไรนะ
ดำเขาหัวล้อกันสิ
บอกบางทีสนุกกับเม็ดดำเนี่ยมันบอกดำพ่อมึงเลย
พี่ อ่า
มา
พี่ยาวพี่ยาวพิษณุโลก
ขอมอบให้แบบให้เออมอบให้
ขอยินดีกับพี่เด๋อด้วยนะครับที่ครบรอบล้านวันนี้เอาไม่ใช่ของพี่เหรอ
ทำไม ไอ้นู่น
ไอ้ดับมึงมาเนี่ย
ดำพ่อ โทรด่าให้แล้ว
พี่สวัสดีพี่ทัน สวัสดีพี่หม่ำครับ
นนนโยงนโยง ไอ้
มังมานี่ อ่ะ มานี่มานี่
มาก็ยิ่งบังใหญ่เรียกบัง
ขอบคุณครับขอให้น้องร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสมความปรารถนาทุกประการนะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับโหนี่น้ำตาจะไหลนะพ่อผมยังไม่ตายเลยดูดิ
มึงนี่กะล่อน เออเขามาให้เป็นที่เรื่องเป็น ให้กำลังใจ ต่อสู้โลชักอะไรโรตี
พูดเหมือนผมจะไม่รอดแล้วนะ
เอ้ย
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจยิ่งยิ่งขึ้นไป
อ๋อเหรอขอบคุณมากครับอาจารย์
เออ
โอ้ทั้งอาจารย์ทวีโย่งครับ ทั้งทุกคนนะครับโอ้นี่ด็อกเตอร์ ไม่รู้จะพูดยังไง
มานัดลงนึก
ทุกท่านนะครับ
อ้าวไม่รู้จะพูดยังไงมึงก็ไม่ต้องพูด
ก็ลาทีสวัสดีกว่ามั้ง
เฮ้ย เดี๋ยว
ครับ
แล้วพี่หม่ำล่ะ
พี่หม่ำผม
โอ้ยพี่หม่ำนี่มาตั้งแต่เช้าแล้ว ทีแรกพี่หม่ำมาพี่หม่ำบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านไอ้กูรูชาชักของไอ้ไอ้โจอี้กาน่าเขาบอกว่ามีเลี้ยงพระเช้า
เออ
เฮ้ยไอ้สัตว์
พี่หม่ำเขามาตั้งแต่แปดโมงเช้าใช่ไหม
มันจะเรียก
เดี๋ยวการไอ้สัตว์ถวายเวร
กะจะมาเลี้ยงพระเช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพระพ่อมันอิสลามไม่ได้เรียนพระ
เอาแล้วไปด่าเขาทำไมมอง
เอาแล้วพี่หม่ำเขามาตั้งแต่แปดโมงนึกว่าเลี้ยงพระเช้า
ก็มาหาพ่อมันนะผมนัดสิบเอ็ดโมงเที่ยง เขามาเอง เขาไม่รู้เลยเขามาจากไหนเขานอนบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วทำไมต้องโกรธด้วยล่ะ
ไม่ได้โกรธครับเสียงผมดังใช่ครับ
อ๋อ
มีอะไรเหรอครับ
อ่ะพี่กล้วยด้วยพี่กล้วย
พี่คุรมาตั้งแต่สิบโมงครับ
กล้วยพี่อีท
นั่นแหละก็เขาก็จะมาเลี้ยงพระเช้ากันทั้งหมดอ่ะ
เออก็นึกว่า
เขารู้ว่าเราเป็นอิสลามเขาก็มาแค่นั้นน่ะแต่มีคนเอาพระมาให้ร้อนมากเลยอ่ะแต่พี่หม่ำได้พระไปแล้ว
เอา ละ
นี่เห็นไหมล่ะ
เอามางาน
แต่ผมไม่ได้ให้นะ
มางานอิสลามได้พระไปได้ไง
มีคนให้เขา
อ๋อ
ไม่เกี่ยว
แล้วมึงนี่เสือสอนรู้สอนเห็นกับเขาเขาจะให้กันมึงเกี่ยวอะไรกับมึงอ่ะ
ก็ผมอยู่ในเหตุการณ์ไงคนหาพ่อมึงอ่ะดูดิ คนนั่งนิ่งๆดูดิโอ้
โคตรหาเรื่องเลย
แม่งไม่ใช่ไม่ใช่คนไทยแท้ๆเลยแต่มาทำนักเลงกลาง
เฮ้ย ผมมีพวกพี่จะกลัวอะไร
แล้วพวกพวกพี่จะหนีก่อนมึง
หัวพี่สักข้าวผัดไก่ก็ใส่มาเยี่ยมบ่ได้ไม่เป็นไรหรอก
นี่อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วร้าน
มันพูดเหี้ยอะไรของมันเนี่ย
สี่ปีครับ
แล้วกะตั้งใจจะไปอีกกี่ปี
กันแล้วแต่ถ้าพวกคุณจะมาอีกผมจะเปิดอีกสักอีกปีหนึ่งครับ
นี่
อ๋อโอ๊ย
หรือว่าพี่จะให้ผมปิดเหรอครับ
มึงเปิดเพื่อรอครบรอบแต่ละปีเท่านั้นเองเหรอ
ก็เปิดทุกวันนะครับ
อ๋อ
ก็เปิดทุกวันนั่นแหละก็
แล้วลูกค้าดีไหม
เปิดเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มครับ นั่นแหละ
โอ้แค่ใช้เวลาเปิดมึงใช้เวลานานขนาดนั้นเลย
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
โรตีเขาโอ้โหอร่อยมากกินได้เลย
กว่าจะเปิดเสร็จแล้วโหแต่
สี่ทุ่ม
เออ
ยังปิดยังปิดไม่ได้เพราะอร่อยอีกต้องเปิดเป็นนานๆ
เปิดตั้งแต่
ใช่ครับ
คำแรกคำแรกติดใจ
ครับพี่
คำต่อไป
ก็ติดอะไรอ่ะ
ติดคอ
เออ
เพราะความอร่อยไม่อยากกลืน
อ๋อ เออพี่เด๋อนี่นะ
ขอบคุณมาก โอ้อะไร
เอานะ
เฮ้ยนักเลง
ตัวก็เตี้ยกว่าเขาอยู่
ไม่เวลามันมันจะหมดแรงมันต้องฟึบฟับฟึบฟับ
อ๋อครับผม
ให้ร่างกายมัน
ขอบคุณมากครับ
อ่า
ผมเมื่อกี้วันดีเมื่อกี้ขอบคุณพี่หม่ำด้วยสองสามรอบแล้วครับแล้วขอบคุณพี่หม่ำอีกครั้ง
ขอบคุณขอบคุณพี่หม่ำ
แล้วขอขอบคุณไป
หนึ่งนะครับ
โอ้โหสามรอบแล้ว
เยอะๆดิ
ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติที่มาผู้กำกับมรกตสีรุ้งเขาก็มาแคนสองแผ่นดินมาแม่โขงก็มาครับแต่พวกเขากลับแล้วครับ
สี่รอบแล้ว แม่ใครนะ
แม่โขง
ใครอ่ะ
ตลกใช่ไหม
ไม่เคยดูหนังไอ้ละครช่องเจ็ดอ่ะแม่โขงอ่ะ
อ๋อนางเอกเรื่องแม่โขง
ผมผมเล่นด้วยพี่ไม่ได้ดูเหรอ
เลอเล่นเป็นเล่นเป็น
อ้าวตายแล้วตายแล้ว
เล่นเป็นตัวอะไร
ตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้พี่ไม่เห็นผมเหรอ
โอ้เจ้าตัวเหี้ยกูไม่ดูหรอก
ผมแต่งชุดเป็นทหารน่ะ
อ๋อ
มันมันเป็นตัวแม่โขงไง
ตัวแม่โขงอ๋อ
ไม่เราเป็นทหารทหาร
เออ
ว่าอยู่ในแม่โขง
มาช่วยเหลือไอ้ นักบินที่เครื่องบินตกแล้วก็หายไปเราก็เลยไปหา
อ๋อ
นี่แหละแต่
สับเปลือใช่ไหมสับเปลือใช่ไหม
เรื่อง สเปเลอร์ไม่ใช่สเปเลอร์ครับ เรื่องหมายก็คือมรกตสีรุ้งนะครับผู้กำกับนออยู่ที่พี่รวยรักชาตินะครับผมขอบคุณมาก
นี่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 
ครับ
นี่ผู้กำกับ
ในตอนนี้ตอนนี้
ใช่ผู้กำกับเดี๋ยวเขาจะมาอวยพรอีกครั้งหนึ่งครับ
เรื่องอะไรนะมรกต
มรกตสีรุ้งครับ
มรกตสีรุ้ง
เร็วๆนี้ใช่ครับเร็วๆนี้ครับ
แต่มัน แต่มันสีดำ
ดำพ่อมึง
ดำพ่อมึงสิ
ดูดิเขาไม่ให้ผมเล่นนะ
ชอบ พวกพี่ก็ชอบนะ ชอบให้มันด่าพ่อนะ
ฮะ
เออพวกพี่ก็ชอบนะก็รู้ว่ามันพอเวลาพูดมาไอ้ดำปุ๊บมันก็จะด่าพ่อพี่ก็ชอบเนาะ
ต้องการให้มันสะท้อนเหมือนกับตอนนี้กูต้องการแรงปะทะไง
อ๋อ เริ่มเริ่มนักเลงเริ่มนักเลง
อ่ะ
ขอบคุณหมดยัง
ขอบคุณมากครับขอบคุณลูกพี่มาครับพี่นงด้วยนะครับพี่นงเข้ามาเมื่อกี้
ขอบคุณครับ พี่นงอ่ะ
เออพี่โน
ครับมาแล้วครับนงมา
อ๋อ
นงเอ้ยแต่พี่ชาย
มันอยู่ไหน
ไอ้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 
นักพวงยังไม่มาครับ
นี่ไอ้นงไอ้นงเอาควายมาให้เป็นของขวัญ
เออ เอาตัดเขามาให้เขานึง
อ่า
อิสลามกิน
ไอ้นงไอ้นง
อี
พี่น้องครับสักหน่อยไหมครับ
ไอ้น้อยแต่
พี่นงมาขึ้นขึ้นมาขึ้นมาพี่นงพี่นงขึ้นมา
มันเลยไหม มา
อิสลามอิสลาม
มุสมุสลิมเนี่ยกิน
ไอ้พวกวะ
กินควายได้ไหม
อิสลาม
ไม่เห็นมัน
ได้
เหรอ
ก็นั่นเลยฮะ
เห็นมันหรือเปล่า
ไม่เห็น
ไม่เห็นก็ไม่มาไง
ตามไม่ค่อยดีกูตามไม่ค่อยดีกูถึงถามมึงไง
กินลูสิพัทสิขอให้พวงอ่ะ
รู้จักไหม
โอ้โหมันยังหายาไม่เจอเลยตามมันนะ
อ๋อคนนั้น
หอย
ไม่รู้จักกัน
ครับครับอะไรพี่
ผมถามว่ารู้จักกันเหรอ
รู้จักเหรอรู้จักดีแค่ไหน
รู้จักกัน
ใช่รู้จักกัน
อ่ะแล้วทำไมเมื่อกี้เราบอกไม่รู้จัก
ไม่หมายถึงคุณพูดถึงอะไร
ถึงคนนี้
ไม่ที่เล่นเล่าที่เขาพูดเนี่ยผมไม่รู้เรื่อง
พี่
อ๋อ
รู้จักกันโดยบังเอิญ
ยังไง
วันนั้นผ่านไปที่คอกควายผมหาพ่อพันธุ์ไม่ได้เลยให้มาผสมให้
อ๋อ
อยากได้ควายนอก
อ๋อ อยากอยากได้ผิวสีดำเลยไหม
ดำพ่อมันดิ
ใครใครนะ
ใคร
เมียเมียใช่ไหมเมียใช่ไหม
อ๋อน้องสาวครับ
น้องสาวเหรออ๋อแล้วเมียอยู่ข้างใน
ใช่ ไม่ใช่อยู่ข้างในคนนี้น้องสาวครับ
อ๋อเมียอยู่ข้างในตั้งแต่เช้านี้ได้กันไว้ยัง
อะไร
อย่างเงี้ย
อะไรนะ
งานงาน ถามมันว่าได้กันไว้ยัง
ได้ได้โอ้โห
ก็ตอบมาสิ
เกินแล้วมิ
ได้ไว้ยังนายกก็ถามว่าได้ไว้ยัง
ได้ไปแล้วมั้ง
ไอ้ดำ
อย่ามั้งดิ
ยังอ่ะ
เอายัง
โยอิ
ได้แล้ว
ดำ
เอาได้แล้ว
ดำข้อบางทีนี่
เอ้ยก็ถามจริงกะจะมีลูกไหมได้ มีลูกเป็น
โอ้โหไม่รู้ลูกผมจะออกเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นี่
เอาทำไมพูดงั้นน่ะ
ทำไม
ไม่
ในใจ
ผมไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรครับก็ธรรมชาติ
คือคือคือพี่ก็ถามว่าอยากมีไหมอยากมีลูกไหม
แม่กะ กะไม่มีพอจะมีมันหนีกลับต่างประเทศเลยอ่ะ
แหมผมอยู่นี่แล้ว
เหรอ
ลูกพี่ก็อยู่นี่กับผมไม่ต้องกลัวหรอก
เออ
คิดจะกลับไหมถามจริงคิดจะกลับ
โอ้พี่จะไปทำอะไรอีกอะครับ
เอาเหรอที่นู้นไม่มีอะไรทำ
ผมไม่รู้ถ้ากลับ ไม่รู้ถ้ากลับบ้านจะไปทำอะไรก็ไม่รู้ครับเพราะว่าผมอยู่ที่นี่ขนาดฝันกันตอนนี้ฝันเป็นภาษาไทยเลย
เออ
ฝันว่า
ภาษาไทยไงประเทศไทยทุกอย่างครับ
อ๋อฝันคืออยากจะเป็นคนไทย
ครับ
อ๋อแล้วตอนนี้ได้ได้บัตรประชาชนคนไทยยัง
ยังแต่ผมโอนสันดานมาแล้วครับ
สัญชาติ
ยังยังกำลังหาสัญชาติอยู่ครับ
อ๋อ
ยังต้องทำยังยังต้องทำ
จะฝากฝากตัวกับดรมนัสนนท์นุชครับเขาจะ
อ๋อ
ยังต้องยัง
นะ
อะไรมึงจะฝากตัวอะไร
ต้องทำทุกปี
อยากอยาก
ฝากตัวกับด็อกเตอร์
อยากจะได้บัตรประชาชนคนไทย
ด็อกเตอร์เขาก็ไม่มีบัตรประชาชนเหมือนกัน ไอ้ชิบหาย
เขาก็หนีเข้าประเทศ
มึงจะไปฝาก
นี่ท่านท่านด็อกเตอร์เขาก็มีตอนนี้เขาเลี้ยงควายนะ
เออ
ท่านด็อกเตอร์เขาเลี้ยงควายมันเป็นควายงามได้มาจาก
เหรอ
พี่แมนมณีวัน ดีเจกุ้งนางสวยมากเมื่อกี้ดูรูปละสวยมาก
ผมผมฝากไปขุนตัวหนึ่งได้ไหมครับ
นะฮะ
คนนะไม่ใช่ควาย
ถ้าถ้าต้องการลูกควายติดต่อโจอี้ได้นะฮะ
อ่ะพ่อมาแล้วครับ
อ่ะพี่เป็ดพี่เป็ดเชิญยิ้ม
พ่อจ๋า
นี่ท่านด็อกเตอร์ธัญญาโพวิจิตร
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญข้างบนเลยครับพี่
นะฮะ
เชิญครับ
โอ้โห
สวัสดีครับพ่อ
แสดงความยินดีด้วยโจอี้ลูก
ครับ
อ่าคนนั้น
เรียกพี่เป็ดพ่อเขาเคยได้กับแม่แกเหรอ
ไม่ เกียรตินี่ผม
ไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะเนี่ย
อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
เออขอบคุณลูก
ครับ
เออ
ขอบ
เออ พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่
อ่ะพี่เป็ดครับเอาไมค์ครับ
ก็ขอบคุณยินดีด้วยนะฮะยินดีด้วยกับกับโจอี้ ตะกี้เนี่ยมึงปักกูปักหมุดเกือบเลยไปนู่นถ้าไม่สังเกตเห็นไอ้ตรงเนี้ยเห็นเสื้อมันปั๊บต้องยูเทิร์นกลับเลยพี่ เห็นเสื้อมันไม่งั้นเลยไปนู่นเลย
เออ
ครับก็ดีใจห้าสี่ปี นะจากนักฟุตบอลอาชีพ
ครับ
แล้วก็มาเปิดโรตีชาชักที่ประเทศไทย
ครับ
แล้วก็เป็นลูกบุญธรรมของผม พี่มนัสผมต้องเซ็นให้ทุกปีเวลาจะไปต่อวีซ่าต่อเข้าประเทศเนี่ยตมเนี่ย ก็เลยบอกว่างั้นเป็นลูกเลยดีกว่ามาจดให้เป็นลูกบุญธรรมก็เลยได้วันดีครับพี่จิ้มก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับขอให้มีความสุข
ครับ
ครอบครัวยิ่งใหญ่อยู่ในประเทศไทยแล้ว
ครับ
ไม่กลับแล้วใช่ไหม
ไม่กลับแล้วครับ
เอออยู่นี่ จะกลับไปหาพ่อ
เอ๊ะเขาเขาเป็นอะไรมาก่อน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 มาอยู่เมืองไทยเขาทำอะไร
ครับ เขาเป็นนักฟุตบอล
เหรอ
อ่าผู้รักษาประตูอายุสิบเก้าปีทีมชาติ
โอ้
ของ
ของประเทศ
อย่างกาน่าครับเยาวชนตั้งแต่สิบเจ็ดถึงสิบเก้า
กาหน้านะกาหน้า
กาหน้า
ใช่ครับ
อ่าสิบเจ็ดสิบเก้าอยู่กาหน้า
กาหน้าแล้วก็ไป ไปค้าแข้งอยู่ที
มาเลเซียครับครับ
่มาเลเซีย
ครับเซลังอ
ไอ้กะ
เซลางอครับ
อยู่อยู่เซลังอปฏิ
ไอ้ไอ้ กาหน้าที่ฉีดแก้หนองอะเหรอ
ไม่ใช่ยาแก้คนละไม่ใช่กาน่าเป็นชื่อประเทศครับ
ใช่
ครับผม
อ๋อ
ไม่ใช่ยาแค่น้องไม่ใช่
ครับเดี๋ยวกูขออวยพรอีกหน่อยที่ต่อไปมึงย้ายบ้านมึงย้ายร้านไปอยู่แถวเลียบทางด่วนได้ไหม
ได้ได้ได้
แม่งไกลชิบหายเลยจริงจริงจริงโอ้โหมาไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรกก็ขอแสดงความยินดีด้วย
นี่แหละครับ ใช่ครับ ขอบคุณมากครับพ่อขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยขอเจริญรุ่งเรืองนะครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
รวยรวยรวย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เป็ดฮะ
ครับผม
ดรธัญญาโพวิจิตร
อ่ะเอาไปไหนอะพี่เดือ
อ้าวก็เขาลงเขาลงกูก็ลงเลย
อ้าวไปไหนอ่ะ
ยังไม่ได้ร้อง
เอาพี่เรายังไม่ได้ร้องเพลงกันเลยอ่ะ
โอ้ไม่ต้องร้อง
เอา พี่เด๋อแล้วอะ
พี่นงพี่นงพี่นง
ต้องร้องพี่ลง
งั้นให้พี่นงร้อง
ร้องไหมครับ
เพลงอะไรฮะ
พี่เด๋อพี่เด๋อร้องไม่ค่อยเข้าหูชาวบ้านเขา
นี่ไงร้องด้วยกันเลยเพลงเดียวกันนี่แหละพี่เด๋อ